ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะที่เข้ามารับชมช่องแอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะฮะสมาชิกนะ ก็ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สรุปล่างก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็มาขึ้นนะฮะ เด่นข้างบนกันต่อเลยนะฮะสมาชิกนะก็เมื่อวานนี้ผมก็สรุป ชุดเต็มล่างให้สมาชิกเรียบร้อยแล้วนะสมาชิกนะใครที่ยังไม่ เห็นชุดสรุปล่างผมก็ไปย้อนดูได้ฮะคลิปเมื่อวานนี้ลงไปให้เรียบร้อยชุดสรุปล่างงวดประจำวันที่ 16/11/64 นะฮะก็ คลิปนี้ก็มาต่อกันที่นะครับ ข้างบนต่อเลยนะฮะสมาชิกนะก็จะเป็นเด่นบน10หน่วย2ตัวนะฮะเด่นบน10หน่วย2ตัวนะฮะเมื่อกี้ได้เลข9กับเลข0นะฮะ ก็ผมเน้นไปที่เลข9มันก็หลุดนะฮะ วันนี้2ตัวเนี่ย หลุดที่10หน่วยแต่เลข0เนี่ยดันขึ้นไปหลักร้อยนะฮะ9กับ0เนี่ย นะ0ก็ดันขึ้นไปหลักร้อยนะฮะก็จะมาทำต่อให้สมาชิกนะฮะจะเป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วนะฮะจะเป็นสูตรแรกในคลิปนี้แล้วก็ สูตรที่2นะฮะในคลิปนี้นะฮะก็จะเป็น10บนตัวเดียวเป็นสูตรใหม่คำนวณงวดนี้ให้เป็นลงเป็นงวดแรกนะฮะสำหรับสูตรที่2ในคลิปนี้นะฮะ10บนตัวเดียวนะฮะ คลิปนี้ก็จะมีทั้งหมด2สูตรนะสมาชิกนะก็จะมีสูตรเก่า สูตรหนึ่งแล้วก็สูตรใหม่อีกสูตรหนึ่งรวมกันเป็น2สูตรในคลิปนี้นะฮะก่อนอื่นนะฮะ ผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะฮะสมาชิกนะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะ ก็มาฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะฮะก่อนที่จะ เข้าไปรับชมสูตรวิธีการคำนวณนะฮะจะได้เลขตัวไหนก็ มาฟังคำเตือนกันก่อนนะฮะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะสมาชิกนะ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะฮะทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ ก็ ทำนะฮะเปิดช่องคำนวณสูตรหวยแบบนี้นะฮะทาง YouTube นะฮะ ก็จะมีกฎระเบียบนะครับ อยู่นะฮะใครที่ นะฮะผมก็ ช่องแอททอนตำราพารวยนะฮะก็โดนปิดตั้งรายได้ไปผมก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นนะฮะสมาชิกนะผมก็จะเข้มงวดด้วยคำเตือนกันสักหน่อยนะฮะ ก็ตามนี้แหละฮะสมาชิกนะไม่ได้หลอกลวงสมาชิกใดๆทั้งสิ้นนะฮะทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับก่อนที่สมาชิกจะนำแต่ละสูตรที่ผมนำมานะให้ดู นะครับก็ให้สมาชิก พิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองนะสมาชิกนะไม่มีผมก็ไม่รู้ว่า นะฮะ คำนวณย้อนหลังอ่ะ มันก็อาจจะแม่นนะฮะส่วนจะเดินหน้าจะมาตามที่ผมคำนวณหรือเปล่านี่สมาชิกเป็นผู้ตัดสินใจของ ด้วยตัวของสมาชิกเองนะสมาชิกนะมาดูนะเด่นบน10หน่วย2ตัวนะฮะ ต่อจากงวดที่แล้วนะจะเป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วนะฮะ ก็เข้าตามนี้มางวดเมื่อกี้ได้เลข9กับเลข0นะสมาชิกนะ ผลออก 0 3 7นะผลออก0 3 7นะครับสมาชิกนะ ก็เด่นบน10หน่วย เด่นบน10หน่วยเท่านั้นนะสมาชิกนะ ก็ผมไปเน้นที่เลข9ก็ไม่มาเลยนะฮะ ได้เลข9กับเลข0ที่10หน่วยก็ไม่มาทั้ง2ตัวแต่0นะก็ยังดีที่0นะ ดันขึ้นไป นะหลักร้อย นะครับ ถ้าไม่คิดอะไรมาก2ตัวนี้ก็ ปรับเป็นนะฮะ ปรับเป็น110หน่วยนะครับ ก็จะดีนะสมาชิกนะครับก็จะดีมากๆเลยเพราะว่างวดเมื่อกี้ได้9กับ0ที่10หน่วยบน0ก็ดันขึ้นไปหลักร้อยก็ตามนี้เลยนะสมาชิกนะ งวดนี้นะครับ จะได้เด่นตัวไหนอีกนะสมาชิกนะ2ตัวมา1ตัวก็ไปดูวิธีทำอันนี้วิธีทำงวดที่แล้วนะสมาชิกนะ งวดที่แล้วนี้ ก็ลงในช่องนี้แล้วฮะสูตรนี้นะ งวดนี้ได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำกันนะสมาชิกนะแคปสูตรไว้ด้วยสมาชิกท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาติดตามช่องของ ผมแอดทร นักคำนวณก็ นะครับ ดูวิธีทำไปพร้อมๆกันนะสมาชิกนะก็วิธีทำนะฮะ2ตัวมา1ตัวปรับเป็น110หน่วยไปเลยนะฮะสมาชิกนะครับย้ำเตือน110หน่วยนะฮะ110หน่วยนะฮะ2ตัวมา1ตัว110หน่วยนะฮะ วิธีทำก็นำหลักแสนนะฮะมาบวกหลักหมื่น นะครับแล้วก็มาบวกหลักสิบนะฮะแล้วก็มาบวกหลัก ร้อยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งมาบวกหลักสิบเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่สำหรับสูตรนี้นะฮะ งวดนี้ก็จะได้เลข8นะฮะ8บวกเพิ่มไปอีก1แต้มก็จะได้เลข9นะฮะงวดนี้ ได้เลข8กับเลข9นะ2ตัวมา1ตัว110หน่วยบนปรับเป็น110หน่วยบนนะสมาชิกนะครับก็เข้าใจตรงกันตามนี้นะสมาชิกนะ สมาชิกลองไปคำนวณตาม เส้นแดงๆที่ผมเขียนไว้นี้จะได้เหมือนผมทำหรือเปล่านะสมาชิกนะแคปสูตรไว้ฮะวันนี้ได้เลข8กับเลข9นะสมาชิกนะ2ตัว มา1ตัว110หน่วยนะฮะ ไปเติมนะฮะ นะครับเด่นบน10หน่วย2ตัวนะฮะผมปรับเป็น100ด้วยนะฮะ เมื่อกี้หลุดไป100นะครับก็ วันนี้ได้เลข นะครับ เลข8กับเลข9นะฮะสมาชิกนะ ครับลงให้เป็นงวดที่2ก็คืองวดวันที่16/11/64นะสมาชิกนะ อ่ะวันนี้ถือว่าถูกนะครับปรับไปเลยฮะสมาชิกนะ ครับเมื่อกี้เน้นไปที่เลข9เนี่ยขีดนะงวดนี้ไม่เน้นนะครับ8กับ9มาตัวหนึ่งสมาชิกชื่นชอบสูตรไหนตัวไหนก็นำไปพิจารณาเอานะสมาชิกนะอ่ะแคปสูตรไว้สมาชิกงวดนี้ได้8กับ9นะฮะลงให้เป็นงวดที่2สำหรับสูตรนี้นะฮะ แคปไว้เรียบร้อยอ่ะไปดูสูตรที่2นะฮะ10บนตัวเดียวสูตรใหม่นะสมาชิกนะ ก็จะเป็นสูตรใหม่นะฮะลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะสมาชิก นะครับ มาดูวิธีทำกัน มาดู ทางเดินเลขกันก่อนนะฮะ นะครับ จะมาในตำแหน่งไหน จะ มาตำแหน่งหลักสิบนี่แหละฮะ เพราะ10บนตัวเดียวนะฮะมาตำแหน่งหลักสิบนะฮะสมาชิกนะ ตัวเดียวเด่นตัวเดียว นะฮะ10บนสูตรใหม่นะฮะ งวดแรกสูตรได้เลข5นะฮะพ้นออก750นะฮะ5ก็มาที่หลักสิบตามสูตรนะฮะสมาชิกก็ถูกนะฮะเป็นงวดที่1นะฮะงวดที่2สูตรได้เลข7นะฮะพ้นออก4 7 5 5 7นะครับ ก็มาที่หลักสิบ นะฮะ ก็ตรงตามปกถูกเป็นงวดที่2นะฮะหลักสิบบนตัวเดียวแม่นๆนะฮะสูตรใหม่ เดี๋ยว ดูให้มันจบนะฮะเดี๋ยวมีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกด้วยนะฮะงวดที่3สูตรได้เลข3พอออก9 3 5 3ก็มาที่หลัก10บนนะฮะก็ถูกงวดที่3นะฮะ งวดที่4นะฮะสูตรได้เลข7นะสมาชิก ผลออก1 7 1 7ก็มาที่หลัก10บนนะฮะ ก็ถูกเป็นงวดที่4นะฮะ ถูกเป็นงวดที่4งวดที่5สูตรได้เลข7ผลออก3 7 2นะฮะ7ก็มาที่หลัก10ตรงตามปกอีกนะสมาชิกนะ ก็ถูกเป็นงวดที่5นะฮะงวดที่6นะครับ ก็คืองวดที่ผ่านมางวดเมื่อกี้นี้สูตรได้เลข3ผลออก0 3 7นะฮะ3นะครับก็มาที่หลัก10นะฮะก็ตรงตามปก นะฮะตรงตามปกถูกเป็นงวดที่6 6งวดรวดฮะ10บนตัวเดียว นะสูตรใหม่นี้นะสมาชิกนะ ก็สมาชิกพิจารณาเอานะฮะสมาชิกนะมีวิธีทำ สมาชิก ดูวิธีทำ นะครับแคปสูตรไปด้วยใครที่สนใจ เรื่องการคิดเรื่องการคำนวณสูตรนะฮะก็แคปสูตรไว้ได้เลยนะสมาชิกนะแจกสูตรไม่มีหวงนะฮะใครที่เข้ามารับชมช่องของผมนะครับก็ ขออย่างเดียวนะฮะ นะครับก็ช่วยดูโฆษณา ในช่องผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม นะฮะได้ทำสูตรดีๆมาฝากสมาชิกเหมือนเดิมนะฮะก็ช่วยดูโฆษณาให้มันจบนะฮะ ครับก็ขอแค่นั้นนะสมาชิกนะ ก็เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้คิดสูตรดีๆได้ทำสูตรดีๆมาฝากสมาชิกนะฮะ ก็ สูตร นะครับ วิธีทำ นะครับ นำหลักหน่วยบนบวกกัน2ครั้งนะฮะแล้วก็มาบวกหลักหน่วยล่างอีก2ครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1อีก2ครั้ง ได้เท่าไหร่บวกเลข9คงที่นะฮะงวดนี้ก็จะได้เลข9นะสมาชิกนะ งวดนี้ได้เลข9 10บนตัวเดียวก็คือเลข9นะฮะจะมาไหมสมาชิก นะถ้าสมาชิกคิดว่ามา ก็นำไปพิจารณาเอานะฮะ ถ้าคิดว่าไม่มาก็มองผ่านไปได้เลยนะสมาชิกนะอ่ะแคปสูตรไว้เรียบร้อยนะฮะก็ไปเติมเลยนะงวดนี้ ได้เลข9นะสมาชิกนะ10บนตัวเดียวลงให้งวดนี้นะเป็นงวดแรกงวดประจำวันที่ 16/11/64 นะสมาชิกนะก็ แคปไว้เลย10บนตัวเดียว นะครับ10บนตัวเดียวเพียวเพียวเสียวเสียวนะสมาชิกนะ ตามนี้นะครับ สมาชิก นะครับ ถ้าชอบก็นำไปพิจารณาเอานะฮะถ้าไม่ชอบก็มองผ่านไปได้เลยนะฮะสมาชิกสูตรทุกสูตร ผมก็ได้คำนวณ ย้อนหลังตามสถิติหวยที่ออกมาแล้วทั้งสิ้นนะฮะส่วนจะเดินหน้าหรือเปล่านั้นนะฮะสมาชิก ก็ให้สมาชิกไปพิจารณาด้วยตัวของสมาชิก นะครับ ผมได้แค่ทำตามสูตรมาฝากสมาชิกมาให้สมาชิกได้รับชมกันนะฮะงวด ที่จะถึงนี้ได้เลข9นะสมาชิกจะมาไหมนะครับก็ให้สมาชิกพิจารณาเอาอ่ะสองสูตรนี้ สูตรเก่ากับสูตรใหม่นี้นะสมาชิกนะอ่ะเทียบให้ดู นะ ชนกันที่เลข9นะสมาชิกนะ9จะมาไหมหรือจะหลุดอันนั้นก็ ถ้า9มานะครับ ก็มาที่หลัก10ก็สูตรหลัก10บนตัวเดียวนี้นะฮะ อันนี้8กับ9มาตัวหนึ่งนะฮะ ถ้า9มาก็วางไว้ที่หลัก10ก็ประมาณนั้นเทียบให้ดูนะครับสมาชิกก็ตามนี้นะฮะ ก็ช่วงท้ายๆแล้วนะสมาชิกนะก็ผมก็ฝากช่องผมไว้ด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับให้ช่องของผมด้วยนะฮะสมาชิกนะ ครับแล้วก็อย่าลืมนะสมาชิกนะอย่าลืม นะฮะอย่าลืมกด นะฮะรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านนะฮะจะได้รับการแจ้งเตือนนะครับเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะสมาชิกนะ ครับก็มาฟังคำเตือนช่วงท้ายๆนะฮะคำเตือนนะฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะสมาชิกนะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสมาชิกนะ ก็คำเตือนก็ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะฮะอยู่ที่ตัวของสมาชิกนะครับพิจารณาเอาเองนะสมาชิก นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เจอกันกับ คลิปพรุ่งนี้จะเป็นสูตรอะไร ก็ฝากติดตามด้วยนะสมาชิกนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ